วันนี้เซไตจะมาแชร์ 3 คำที่ลงท้ายด้วยเสียง ไน่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแชร์คำศัพท์นะ ให้ทุกคนฝึกการคาดเดาแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเจอประโยคใดก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยเสียง ไน่นะ ให้เราเดาไปก่อนเลยค่ะว่ามันจะต้องมีความหมายว่าไม่เป็นส่วนประกอบค่ะ คราวนี้ไปดูคำศัพท์ 3 คำที่เราจะเรียนวันนี้ค่ะ เริ่มจากคำแรกคำว่า 問題ない 問題ない นะ 問題แปลว่าปัญหา เพราะฉะนั้น 問題ないน่าจะแปลว่าอะไรเอ่ย ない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 คืออะไรนะ ไม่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  เพราะฉะนั้น 問題ないก็คือไม่มีปัญหานั่นเองค่ะ ประโยคที่สองค่ะ 心配ない 心配ない 心配ないนะคำว่า 心配เนี่ยจะแปลว่า กังวลหรือว่าวิตก หรือว่ามีความเป็นห่วงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น 心配ないก็จะแปลว่า ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่มีความน่าเป็นห่วงใด ๆ ทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ สบายมากแบบนี้นะคะคำถามเอ่ยประโยคที่3นะคะก็คือคำว่า 関係ない 関係ないนะคำว่า 関係เนี่ยมันจะมีความหมายว่า เกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือว่ามีส่วนเกี่ยวพันกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น 関係ないก็น่าจะแปลว่าอะไรเอ่ยเดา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 ないคือไม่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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น 関係ないจะแปลว่า ไม่เกี่ยวกันหรือว่าไม่เกี่ยวนั่นเองนะคะ สรุป 3 คำวันนี้นะคะก็คือ 問題ないไม่มีปัญหา 心配ないไม่ต้องกังวล แล้วก็ 関係ないไม่เกี่ยวกันจ้า อย่าลืมนะคะ ถ้าได้ยินอะไร ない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 ให้เข้าใจว่ามันคือไม่ไปก่อนเลยค่ะ